คงไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่มีอะ
ไม่มีแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนแบบว่าค่ายคนค่ายเลย
ก็ได้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนเราเป็นตลาดเดี๋ยวเกี่ยวกับขายอะไร โมห้าล้านโมห้าล้านขายเท่าไหร่
หลานก็ค่ายหมื่นหมื่นกว่า
อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ
แต่ตอนมันรับซื้อเรามันก็ราคา
ขอคนละ1แชร์นะจ๊ะคุณแม่ เอาวันนี้มาเช้าเธออ่ะขอคนละ1แชร์ ตกใจเนาะตกใจว่าเจ๊ว่ามาตอนเช้าว่า ไม่ฉันก็จะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรามาจึ้งเรามาจังกันนะแม่เนาะ อ่ะ1แชร์ยั่วๆบดๆนะจ๊ะ หวัดดีจ้า เสียงชัดภาพชัดไหมคุณแม่ชัดนะสวัสดี2,300ท่านนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวแชร์ก่อนคุณแม่แชร์ฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ อุ้ยตายน่ารักมาก เดี๋ยวรอคนดูเรื่อยๆก่อน ต้อง ขออภัยด้วยนะจ๊ะทุกคนอุ้ยเพียแคมนะ เธอดูสิ ไม่อยากแชร์เลยเดี๋ยวเจ้าเห็นนะจ๊ะ เจ้าหรืออะไรใช่เป้า ใช่เป้า นะจ๊ะเธอใช่เป้า เสียดายเนาะคุณแม่ต้องกราบขออภัยด้วยจะบอกว่าเมื่อคืน โอ้ยเอาจริงๆนะลาวพัฒนาน่ะเมื่อคืนน่ะถ้าคุณจะไม่ออกอ่ะคุณก็ผ่านไปเลยดีกว่าไม่ต้องมาเฉียดมากลับหัวกระดกให้ฉันแบบเจ็บปวดรวดร้าวนอนไม่หลับ นะ ไม่ต้องมาเฉียดไม่ต้องมา เนาะ แต่ต้องมาชุ่งมาเฉียดมานั่นมานี่อีกกลับหัวตีลังกาคว่ำเขมรอีกเสียดายหนูเสียดายนะแม่เจ็บใจเนาะพูดถึงว่าเจ็บใจมากเลยคือ <sighs> เนาะ คือเจ็บใจอ่ะคุณแม่ คิดเอาเหอะเรา62น่ะ แล้วคือหมุนยังไงถามก่อนหมุนยังไง วีนแล้วนะวีนแล้วนะ ถ้าเธอจะไม่มาไม่อะไรอย่างเงี้ยเธอก็ ไปไกลๆเลย ออกให้มันแบบว่าไม่ต้องมีแบบไม่ต้องเฉียดไม่ต้องมีความหวังอะไรเลยก็คือแบบให้กระเด็นกระดอนไปเลยไม่ต้องมาให้แบบ มาให้เสียวมาให้เจ็บช้ำน้ำใจเนาะ เม็ดเดียว62แล้วดูออกคืนอ่ะโอเคอย่างที่เราบอกนะคุณแม่หนูแจ้งไว้แล้วหนูได้ค่ะแม่101ตายแล้วขอบคุณมากเธอจ๋านะ อย่างที่หนูบอกนะจ๊ะคุณแม่ ก็คือเราอะชี้แจงไปแล้วในเรื่องของแนวทาง นะคะสวัสดี 4,600 ท่านจ้า เราแจ้งไปแล้วนะแม่เนาะในเรื่องของแนวทาง ก็คือเรามีการนัดหมายไว้แล้วลงวันไหนวันนั้นวันนี้แต่วันนี้ คือเรามาแจกเลขเด่น ให้ทุกคนก่อนคือยังจะไม่ฟันให้นะคือยังจะไม่ฟันให้ ต้องชี้แจงคุณแม่ก่อน ต้องชี้แจงกับคุณแม่ก่อนนะ อ่ะหนูมาวันนี้ก็คือจะมาเปิดให้ทุกคนได้เข้ากลุ่ม VIP นะคะได้เข้ากลุ่ม VIP นะอ่ะ จะบอกว่างวดเนี้ย ได้เด่นนะ เฮงเฮงค่ะเจ๊โอ้ยอยากเฮงจังเลย